สถานภาพของท่านสมรสแล้วกับนางสาวปนัดดาคำสอนมีธิดาหนึ่งคน คือเด็กหญิงณัชชาแสงมณีนะคะ ประวัติการศึกษาของท่านสำเร็จการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ เมื่อ 14 มีนาคม 2546 จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาลัยเขตสกลนคร คณะวิศวกรรมไฟฟ้าสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์โทรคมนาคม ประวัติการทำงานของท่านร้านคอมพิวเตอร์บัณฑิตา OA Center ตำแหน่งพนักงานขายในเดือนเมษายน 2546 ถึงธันวาคมปี 2546 บริษัทไฮเปอร์คอมประเทศไทยจำกัด ในมกราคมปี 2547 ถึงธันวาคมปี 2549 ในตำแหน่ง supervisor ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โรงพยาบาลสองดาวจังหวัดสกลนครในช่วงพฤษภาคมปี 2550 ถึงเมษายน 2555 ในตำแหน่งนายช่างเทคนิค ร้านอุดมพรอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร ในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี 2550 จนถึงณปัจจุบันในตำแหน่งเจ้าของร้านเครื่องปรับอากาศค่ะ เข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตกับบริษัท AIA จำกัด เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2555 เป็นเวลาเพียง 6 เดือนนะคะ คุณวุฒิที่ท่านได้รับคุณวุฒิเกรด A งาน ABCD ครั้งที่ 1 ปี 2556 ชนะการแข่งขันคลับ 84 ไตรมาส 1 รับถ้วยแข่งขันไลก้าสัญจร ปี 2556 รับถ้วยงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Top Guest อันดับ 3 รับถ้วยงานสืบสานประเพณีปีใหม่ไทย Top Guest อันดับ 2 และรับถ้วย NE2 Unity Club ครั้งที่ 1 ปี 2556 Top Guest อันดับ 1 คติพจน์ในการทำงานของท่าน ความโชคดีจะมาสู่คนยิ้มสู้อุปสรรค และในโอกาสนี้ปรบมือดังๆต้อนรับคุณนดิศวร์ แสงมณีท่านประธานกล่าวปิดค่ะ
การ กรี๊ดหน่อย
โลกนี้มันไม่ชัดเมื่อฉันขาดเธออยู่ใกล้ โลกนี้ไม่สดใส เมื่อเธอห่างไกลจากฉัน โลกนี้ช่างหมองมัว เมื่อเราไม่อยู่ด้วยกัน โลกนี้คงสวยพลันเมื่อตัวฉันใส่แว่นตา ขออนุญาตใส่แว่นนะครับ ท่านวิทยากร พิเศษ คุณประภาพรลิขสิทธิ์ ท่านอาจารย์ธนีบรรยายกิจ ผู้บริหารทุกระดับ มิตรรักนักขายโกดังตัวแทนทุกท่านครับ สวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณบริษัท AA นะครับ ที่ทำให้โอกาสให้ผมมายืนณตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณไอพร <coughs> ตะพงศ์ ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ขอบคุณนุกนะครับ ปนัดดา ขอบคุณน้องน้ำนะครับ น้องต้นน้ำนัชชาแสงมณีที่ คอยเป็นกำลังใจให้ป้านะครับ ไม่ให้ค่อยเขวนะครับ ขอบคุณพี่หมู ขอบคุณกาญจนา <laughs> อย่าดราม่าผม <laughs> ขอบคุณพี่หมู ขอบคุณกาญจนานะครับ ครอบครัวที่สองที่แสนน่ารักนะครับ ที่ทำให้รู้จักพี่เป้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่เป้ชัยพัฒน์นะครับ และพี่อัดอัชราพร อัศวะพัฒนากูล ที่ทำให้เด็กบ้านๆคนหนึ่งนะครับ เข้าสู่อาชีพ แล้วได้พบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ ขอบคุณการจังอีกครั้งนะครับ ขอบคุณจูดี้ ขอบคุณพี่พร ขอบคุณน้องวี ขอบคุณพี่แพรนะครับ ที่คอยสนับสนุนนะครับ พร้อมทั้งขอบคุณทุกคนในสำนักงานคุณชัยพัฒน์นะครับ ที่คอยให้กำลังใจตลอดมานะครับ คนเราชีวิตคนเราเอาอะไรมาก ก็แค่คงอยากยืนหยัดอยู่ได้ มีคนเห็นดีชมบ้างว่าไป ติบ้างก็ได้ให้พัฒนา รางวัลเสี้ยวเศษเพียงสัญลักษณ์ เพื่อการประจักษ์แห่งคุณค่า พลาดบ้างล้มบ้าง ไปบ้างสักครา เพียงลุกขึ้นมาต้องสู้ให้พอ อยากให้ทุกคนที่มุ่งมั่นในการทำงานนะครับได้รับเกียรติขึ้นมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งนะครับ อยากให้ทุกคนที่มุ่งมั่นในการทำงานนะครับ ได้ มีโอกาส มายืนบนเวทีนี้สักครั้งนะครับ ขอโทษนะครับที่ประมาท ผมจะไม่ ภูมิใจหรือดีใจเลยนะครับ ถ้าผมขายได้น้อยแล้วได้อันดับหนึ่ง แต่ผมจะไม่เสียใจเลยเช่นกันถ้าผมขายได้40ราย แล้วมีเพื่อนร่วมอาชีพทำได้มากกว่าผม แม้ผมจะไม่ได้ติดที่หนึ่งก็ตามนะครับ เคยมีคน ถามหาคาถารวยคาถาขายดีคาถาก้าวหน้ามั่นคงมาฝากแต่วันนี้ผมมีมาฝากไม่ใช่คาถานะครับเป็นผญานะครับ คันบ่ได้ขี่องค์ สิค้าขายจังแม่นหมาน คันบ่ได้ขี่ข้านสิเอ็ดงานหยังกะแล้ว ยามผู้เพิ่นสิบอกกะจังแม่นให้ได้ ยามผู้เพิ่นสิใส่กะจังแม่นให้ฟังคืนได้หลุดปากไป ให้รักษาสัจจาขืนเขาเสื่อมศรัทธาสิว่าเขาก็บ่ได้ คนอิหยังก็บ่สู้คนรักษาศีลธรรมคนเตรียมมโนวจีกายกรรมให้คือคำเขาย่อยองจังบ่ต้อง มานั่งโทษตัวเองว่าบุญเจ้าของบ่หลายก่อนตัวเจ้าสิตายเฮ็ดความดีบ่มีลา แม่นฮอดมือขึ้นมาสิหาไผค้ำก็ให้อยู่สิหาไผสู้ก็ให้ได้เด้อคำเอ้ย ถ้าเฮาฮักโอ๊ยโทษครับจุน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 กับทางสถานีอสมทนะครับ ไปอยู่สถานีชุมชนโดนมันเลยติดลิ้น ถ้าเรารักในงานที่ทำนะครับเราจะสนุกกับการทำงาน ไม่มองงานเป็นภาระ พอตื่นขึ้นมาเราก็คิดว่าไปหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า พี่เป้ชัยพัฒน์พี่ที่ผมรักคนหนึ่งนะครับ รักและเคารพมากได้สอนผมบอกผมว่า ในการเจอลูกค้า10คน เราจะเจอ no 9 ครั้ง แล้วเราจะเจอ yes 1 ครั้งเพราะฉะนั้น ต้องเจอ no ให้ได้มากที่สุดถึงจะเจอ yes มากตามมาเช่นกันดังนั้น ผม การออกไปพบลูกค้าของผมคือการไปหาเรื่องอะไรสนุกสนุกทำ และวันหนึ่ง ก็เวลาก็ช่างแสนสั้น ฉะนั้นผมต้องสนุกให้ได้มากที่สุด ความฝันไม่ใช่เรื่องผิด พลาดพลั้งไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่การล้มหวัง และเลิกฝันสิเป็นเรื่องอันตราย อยากให้ทุกคน สู้ไปพร้อมกัน สู้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสู้เพื่อคนที่เรารักสู้เพื่อเพื่อน สู้เพื่อตัวเอง ล่าฝันไปด้วยกัน หาความสำเร็จไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะครับไปพร้อมกันนะครับไปไหมครับ ไปไหมครับ ไปไหมครับ ผมขอปิด ประชุมแล้วพบกันที่ความสำเร็จสวัสดีครับ